เป็นแตกแบกเอาไว้ก็หนัก หักเป็นหักไม่ต้อง
โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้
เรื่องขาเตียงหักอะไรยังไงคะบอกมาว่ามือที่สามเป็นใคร
ยังไม่หัก
ยังใช่ไหม
ยังไม่หัก
ค่ะยังไม่หัก
แล้วมันคืออะไรคะ
แล้วมันคืออะไร
พอดี ลูกสองคนน่ะ
อ่า
มานอนกับเรา
ฮะ
ลูก
ทุกวันนี้จนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ยังตั้งแต่
แล้วคืออะไรคะมันหนักหรืออะไรคะเตียง
มันหนักไปเลยต้องแยกเตียงเพิ่มเตียง
เอามันหนักปะ อ๋อ
อ๋อเหรอ
อยู่ในห้องเดียว
ถ้าเวลาอยากจะสวีทมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย เราไปห้องอื่นเหรอคะหรือยังไง
เออดูเอาเนี่ย
มันก็ต้องมี
อะไรนะ
นี่เขาเขินนะ
พี่เฮ้ย
รอยากพิการไหมคะพี่
พี่ ลูกสองแล้วนะพี่ไม่เขิน
ฮะ
มันก็ต้องแยกห้องสิใช่ป่ะ
แล้ว
แต่ที่บ้านมีห้องอื่น
เออ
คือจริงๆอะทำห้องให้ลูก
ลูกไม่ไปอยู่ไม่ได้อยู่ไง
แต่ลูกทำให้ลูกแล้วลูกก็ไม่ไปสักทีก็ถามเนทเมื่อไหร่เนทจะแยกห้องอะลูกก็เนทจะนอนกับแม่ไปจนแก่เลย
เออ ว้ายให้เวลาแม่บ้างนะลูก
เขานอนกับแล้วเนี่ยกวางก็ถือโอกาสเมื่อที่เขาป่วยที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็นหวัดกวางก็เลยต้องพยายามแยกเขาเพราะมีความรู้สึกว่าเด็กผู้ชายอะลูกชายคนโตอะค่ะไอ้ลูกสาวน้องยังไม่ได้คิดอะไรหรอก
ค่ะ
มันก็หลายอย่างแฝงกันไปด้วยนะคะคือพ่อแม่ก็อยากให้ลูกค่อยๆแยก มันก็ต้องใช้เวลาแต่อีกใจหนึ่งเนี่ยมันก็รู้สึกว่าดีคืออบอุ่นดีเราชอบที่เราได้นอนกับลูกเรามองลูกเวลาลูกหลับแล้วมา
ก็แหละ
เนาะน่ารัก
น่ารักอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปด้วยนะเนี่ยถ่ายรูปลูกหลับทุกวันนี้ยังบ้าอยู่เลยยังถ่ายรูปลูกบ้าลูก
เออ จริงป่ะ อายุเท่าไหร่แล้วนะ 11
ฮะ
11 กับ 9
11 กำลังจะ12แล้วกับ9
คือน้องสนิทกันมากเลย
สนิทกันมาก
สนิทมาก
ใช่ไหมคะ
แล้วก็คนละขั้วเลย
สนิทมาก
อาบน้ำด้วยกันด้วย
ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะออกแนวเตะฟุตบอล
ใช่
อืม
ส่วนผู้ชายเนี่ยเขาจะออกแนว
เจ้าระเบียบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เน็ตเนี่ยจะสุขุมลุ่มลึกเงียบๆเหมือนพี่น็อตเหมือนแบบนั้นนะคะให้นึกลูกชายก็จะแบบพ่อ
เขาได้ของพ่อมา
แล้วลูกสาวก็จะเหมือนกวางคือดูเหมือนเรียบร้อย
แต่พี่กวางก็มีเล่น
แต่จริงๆแล้วลุยอะไรอย่างเงี้ยเล่นกีฬาเหมือนเด็กผู้ชายไม่กลัวอะไรเลย
ลุยเออ
ลูกบ้านเนี้ยไม่เล่น IG ไม่เล่น Facebook ทำไมห้ามเหรอคะ
พี่กวางห้ามอยู่
ไม่ได้ห้ามเลยค่ะไอ้เฟซบุ๊กเนี่ยไม่เล่นแต่ IG ลูกชายเพิ่งเล่นเมื่อวานนี้เอง
เพิ่งเล่นเมื่อวาน
เพิ่งเล่นเมื่อวาน
คือตามวัยอ่ะคิดว่าตามวัย
เพื่อนเล่นน่ะเนาะ
คือจริงๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้สอนแต่
ถ่ายรูป
ค่ะ
ถ้าเขาจะเป็นเองก็ไม่ห้ามนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าเรามีกุศโลบายหน่อยคือมีอยู่วันหนึ่งก็บอกว่าเน็ตเนยดูสิลูกดูโต๊ะข้างๆพ่อแม่ลูกเขานั่งกัน 4-5 คนนะแต่ทุกคนก้มอยู่กับโทรศัพท์ตัวเอง
ไม่คุยกันเลย
ลูกเป็นความรู้สึกยังไงเห็นไหมเห็นไหมพูดเบาๆเห็นไหม เขาจะรู้นะว่ามีละครมาติดต่อคุณแม่แต่คุณแม่อุตส่าห์ไม่เล่น
อืม
คุณแม่อยากอยู่กับลูกไปรับลูกคุยกับลูกทุกวันในรถแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าพี่กวางหยุดรับละครไปเลยนะปีที่แล้วอะ
มานั่งกินข้าวกัน หยุดเลยค่ะหยุด
แต่ปีนี้รับยัง
ปีนี้ตั้งใจว่าจะรับ
โอเพนแล้วนะคะเพราะว่าลูกโตหน่อย
ติดต่อได
<laughs> ลูก
้
แล้วรับ
เริ่มเข้าที่
ลูกโตแล
นะ
เริ่มเข้าที่ค่ะก็คิดถึง
้ว ที่สำคัญ พี่น็อตยังใช้โทรศัพท์มือถือแบบธรรมดาอยู่เลยใช่ไหมแบบว่า
ใช่ใช่เขาบอกว่าเขารู้สึกรำคาญกับการที่มันจะมีแชทเยอะๆคือพี่น็อตเนี่ยเขาเป็นคนที่นิ่งๆเขาโลกส่วนตัวเขาก็จะไม่ตอบไม่อะไรเขาจะรู้สึกว่าคนอื่นจะว่าเขาว่าทำไมเขาไม่ตอบไม่คุยเขาก็เลยใช้ธรรมดาและอีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้ลูกอ่ะ
เออ อ๋อ โลกส่วนตัว อ๋อ
เห็นตัวอย่างด้วยว่าเราลอืงไม่เล่นเราลองไม่ทำอะไรอยู่นี้ตลอดเวลาดูซิ
อ ม
อ่า
แล้วลูกก็เป็นได้นี่ลูกไม่เห็นจะต้องมานั่ง ต้องไลน์ต้องอะไรตลอดเวลาแล้ว
เล่นไลน์ แล้วเขาโหยหาไหม
ขยันเนาะ เออ
เขาอยากไหม
ไม่อะเขาชินเพราะว่าเราค่อยๆทำแบบ ค่อยๆทำเนียนๆไปตั้งแต่แรกเลยคือเหมือนเราวางแผนทุกอย่างคือให้ทุกอย่างตามที่ควรจะเป็นแต่ไม่ให้เกินความจำเป็น แล้วก็ให้เขาเข้าใจด้วยว่าคุณพ่อคุณแม่จะให้ลูกแบบนั้นก็ได้นะแต่มันไม่จำเป็นแล้วเวลาไปทานข้าวบอกเราไปทานข้าวกันเราไปคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเราอะไรเราสนุกสนาน
ไม่ให้ใช้โทรศัพท์
เราไม่ได้ไปก้มหน้า
ไปก้มหน้าต่างคนต่างก้มแม่ก็ก้มอ่ะถ้าพ่อแม่ก็ก้มด้วยเนี่ยลูกจะรู้สึกยังไงไม่มีใครสนใจลูกเลยอย่างนี้ลูกก็ไม่จำเป็นต้องอยู่กับพ่อแม่ก็ได้แต่ในที่สุดแล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
อืมอืม
ค่ะ
ก็ต้องสอนเขาให้เป็นหมายถึงว่าเขาให้เขาอยู่กับในโลกเทคโนโลยีเป็น
อืม
เห็นบอกว่ามีการเลี้ยงแบบว่าหนอนหอยทากเลี้ยง
ความจริง
อืม
กั้งอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆ
เด็กๆกันเหรอคะ
มันเริ่มจากอย่างหนอนเนี่ยเราไปเที่ยวที่เชียงใหม่กันนะคะแล้วก็ไปที่เหมือนพิพิธภัณฑ์นะคะ
อ่า ผีเสื้อ
ผีเสื้อค่ะใช่
อืม
แล้วทีนี้เขาก็เอามาเป็นกล่องอ่ะเขาก็ให้นะคะแล้วก็ซื้อมา
เพื่อที่จะมาเพาะให้มันบินได้
ใช่ใช่เขาก็ดูมันทุกวันเลยอะค่ะจากมันเป็นหนอนเป็นดักแด้แล้วก็ห้อยมาแล้วก็ออกมาหุ้มอายุเท่าไหร่กี่วันกี่ละคือกวางอะให้เขาทำแล้วเขารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าลูกอ่อนโยนลูกรู้สึกว่าเขาภูมิใจในการที่เขาเลี้ยงชีวิตน่ะให้มันเติบโตแล้วบิน
จนเติบโตเนาะ
อันนี้เป็นการสร้างให้เขารู้จักความอดทนและรอคอย
ออกมาผีเสื้อ ใช่บางทีมันอาจจะตายเราก็สอนเรื่องการตายด้วยบอกว่าคนเราเนี่ยไม่แน่นอนสัตว์ก็ไม่
อืม อืม
ธรรมดาอืม
แน่นอนชีวิตเนี่ยไม่แน่นอน
เห็นไหมทุกอย่างเป็นการสอนผีเสื้อพอเข้าใจว่ามันดูสวยงามแต่หอยทากล่ะคะ
ค่ะ
หอยทากนี่เป็นเพราะโรงเรียนเขาสอนเรื่องวงจรชีวิตหอยทากอะค่ะแล้วน้องเนยก็เลยอาสาเอามาเลี้ยงที่บ้านก็ใส่กล่องมาเหมือนกันกวางก็ได้รู้จากลูกนะว่าหอยทากมันกินใบไม้อะ
อ๋อ อืม
โอ้เหรอเออแต่ก็เพิ่งรู้
ค่ะเขาเก็บ ใบไม้ที่บ้านเอามาใส่หูแบบ
แต่เป็นเด็กที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติจริงๆเลยเนอะ
เขาไม่กลัวอะไร
แล้วก็เท่าที่ฟังพี่กวางเล่าถึงลูกเนี่ยดูเป็นเด็กเรียบร้อยว่านอนสอนง่ายนะคะแถมคุณแม่ก็คุณพ่อก็ใจดีทั้งคู่เลยแหละถามจริงเคยดุแล้วเคยตีลูกบ้างไหมคะ
เคยค่ะดุด้วยกวางดุกว่าพี่น็อตอีก
อ้าวเหรอคะ
ค่ะตอนนี้ไม่ตีแล้วนะคะเพราะว่าเขาโตแล้วจริงๆกวางเคยตีเขาครั้งแรกคือตอนที่เขาเล่นปลั๊กไฟ
โตแล้ว
อื
ตอนเล็กๆอย่าแย่นะแย่เลยแย่พับ
ม
เออ
ตีปุ๊บเลย
อืม
ตกใจเลยหยุด
อืม
มองหน้าแม่แบบตกใจมากแม่กลายเป็นนางยักษ์
ไม่เคยโดน
บอกว่าแม่ต้องตีเน็ตไม่งั้นเน็ตแย่ไฟเนี่ยปลั๊กเนี่ยไฟดูดเน็ต
อืม
แม่จะไม่ตีเน็ตอีกนะถ้าเน็ตไม่เล่นมัน
อืม อืม
คือบางครั้งเราตีเราก็เสียใจนะคะ
อืม
เคยมานั่งร้องไห้ด้วย
แต่เพื่อความปลอดภัยของ
เห็นบอ
เพื่อ
ลูกเนาะ
กว่าเวลาพี่กวางตีลูกจะใช้ก้านมะยมเหรอฮะ
ปลอดภัย บางครั้ง
เออ
อุ้ยเจ็บนะพี่
เพราะว่า มันเล็กไง
มันแซ่บ
มันเล็กมันบางแต่มันแซบ
มันแซ่บ
เจ็บน
ใช่มัน
ใช่
ะ
ใช่แล้วมันเป็นเล็กๆแล้ว
เคยโดนไหมคะพี่
จะเหลือไหมล่ะคะ
รุ่นนี้ต้องมีนะ
ก็มี
ด้วยความที่เลี้ยงลูกแบบนี้มีสร้างระเบียบสร้างวินัยให้เด็กรู้หน้าที่ของตัวเองจนเด็กๆเรียนเก่งนะคะได้รับรางวัลตั้งเยอะตั้งแยะอะไรบ้าง
ค่ะเนยเนี่ยเคยได้แบบคัดลายมือได้ที่หนึ่ง ค่ะและเน็ตเนี่ยก็จะเคยได้กราบเบญจางคประดิษฐ์ได้ที่หนึ่งประกวดมาร้ยาทของที่โรงเรียนนะคะ
โอ ย
โรงเรียนอินเตอร์เหรอ
โรงเรียนอินเตอร์ค่ะ
โอ้นี่ไง
ดูดิ
และทั้งสองคนนี้ก็
ได้แม่มาเลย
จะหัดเล่นเปียโนแล้วก็ตีขิมเขาก็ตีขิมโชว์ที่โรงเรียน
แม่สอนเหรอเรื่องมารยาทอะไรอย่างเงี้ย
สอนค่ะ
แม่สอนมารยาทพ่อสอน
พี่กวางสอนที่บ้าน
สอนใช่ใช่
ดนตรี
อ๋อโอ้ดี
พ่อสอนดนตรี
เรียกว่าเรียนก็เก่งหน้าตาก็ดีคิดจะให้เข้าวงการเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
ชอบไหมเอางี้ดีกว่า
ชอบไหมนี่คงไม่แน่ใจนะคะไอ้ตรงติดตรงที่ว่าเขาไม่กล้าพูดแต่ว่าคนเล็กเนี่ยเหมือนชอบ on stage คือทั้งสองคนน่ะสามารถโชว์เวลามีงานโรงเรียนได้บอกว่าไปเล่นละครไหมอย่างเงี้ยเขาก็จะเฉยๆแล้วกวางกับพี่น้องเนี่ยคิดว่าที่ผ่านมามีคนชวนไปเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกเรียนหนังสือก่อนแต่วันหนึ่งถ้าเขาสามารถที่จะพูดเก่งขึ้นแล้วไม่เสียการเรียนก็อาจจะให้ชิมลางนิดๆหน่อยๆถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าเขาไปถ่ายโฆษณาหรือทำงานเขาได้สตังค์มาก็จะเปิดบัญชีให้ลูกเป็นชื่อของแต่ละคนเลยให้เขาได้ภูมิใจว่าเขาเคยทำงานตั้งแต่เด็ก
เห็นพี่กวางนะเป็นเมียจ๋าหวานๆแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเรื่องหึงเนี่ยโอ๊ยไม่แพ้ใครเหมือนกันนะเนี่ย
จริงเหรอ
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกกัน